ลูกพี่ก็ให้โอกาสทุกคน มึงไม่ได้ติดคุก แต่ถ้ามึงทำตัวแบบที่ผ่านมา มึงก็ไม่ได้โอกาสนะจำคำพูดพี่ไว้นะ เองไม่ได้เลี้ยงลูกพี่ ลูกพี่เลี้ยงเอง แต่ถ้าเองทำตัวไม่ดี ทุกคนเห็นหมดแล้วว่า ใครไม่ตั้งใจ ใครไม่ดูแลตัวเอง ผมก็ไม่ให้ชก เพราะถือว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องรักกัน นะกูรักมึงมาก แต่ถ้ามึงไม่รักกู ก็อยู่กันไม่ได้เข้าใจไหมกูปกป้องมึงทุกคน ไม่ว่าใครไหนปกป้องหมด แต่ถ้ามึงทำตัวไม่ดี มันก็มีโอกาสที่ให้โอกาสกันคนเราให้มันไม่สามารถย้อนเวลาได้ แต่ถ้าเวลามันเดินหน้าแล้ว ก็ต้องคิดให้เป็น ถูกไหมคนไหนชวนกันไปที่ดีๆชวนกันไป แต่ถ้าชวนกันไปแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อน อย่าชวนนะมึงอยู่พีเคมึงมีคนมีนามสกุลนะนามสกุลคือเราพีเคแล้วมีคนสนับสนุนมึงมาใหม่เนี่ยนะเราช่วยเจริญราศีเนี่ยเขาอาจฉีดไฟละ50,000นะถ้าล่าสุดกูให้มึงขึ้นไปชก มึงก็ต้องเลิกมวยไป แต่ถ้ามึงอยากอยู่ที่นี่เหล้ามึงต้องเลิกกิน แต่ถ้ามึงกินกลับไปกิน